สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมไก่อูจากปืนใหญ่ Talk ครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวซ่อนที่น่าสนใจกันนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวที่น่าพูดถึงอยู่พอสมควรจะเป็นเรื่องของวิกตอร์ ยูเกเรสนะครับหรือแม้แต่เรื่องของการบาดเจ็บก่อนที่จะถึงนัดสุดท้ายก็มีเหมือนกันแล้วก็รวมถึงเรื่องของการเสริมทัพอาร์เตต้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับรวมถึง เรื่องของโรดริโก้ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกัน นะครับแล้วก็ วันนี้ผมขออนุญาตผมไม่ได้ไลฟ์นะเมื่อคืนผมไม่ได้ไลฟ์ต้องมาอัดคลิปแทนเพราะว่าพอดีลูกป่วยนะครับมันไลฟ์แล้วมันไม่ทันนะครับก่อนจะเตรียมอะไรเสร็จก็เที่ยงคืนแล้วผมว่าผมไม่ไลฟ์ดีกว่านะครับก็เลยมาลงคลิปตอนเช้าให้ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ ฝากพี่ๆที่มาดู คลิปนี้นะว่าจะเป็นพี่ๆแฟนปืนหรือพี่ๆแฟนทีมอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยตอนนี้ก็10,000 sub แล้วครับผมโอ้โหดีใจมากนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบพระคุณมากๆก็ตลอดกี่ปีนะ4 ปีนะที่ผมทำช่องนี้ผมเวลาผ่านไปไวมากๆแล้วก็ เดี๋ยวทำแบบ มีดีไม่ดีบ้างไงขออภัยด้วยแต่ก็ขอบพระคุณมากก็ไม่คิดว่าจะมาถึงตรงนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับก็อีกนิดเดียวครับอีก 90,000 อีก 90,000 sub นะครับผมจะได้ โล่เขาแล้วยังไงก็ <laughs> ช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับอีกนิดเดียว 90,000 sub <laughs> หยอกเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวน่าสนใจกันนะครับผมก็ มาดูที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ ที่ผมหยิบมาก็จะเป็นเรื่องของวิกตอร์โยเกเรสนะ นะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหนาหูมากๆนะครับพวก tier ใหญ่ๆ นักข่าว พวกเดวิดออนสไตน์ก็มาพูดถึงเหมือนกันแต่ว่าอย่างล่าสุด นะผมสื่ออย่าง อาโบล่านะครับอันนี้อ่านผิดขออภัยเป็นสื่อจากโปรตุเกส นะครับผมก็ออกมารายงานของวิกตอร์โยเกเรสเหมือนกันนะครับซึ่ง มันอาจจะไม่ได้สำคัญมากหรอกอันนี้นะครับก็ออกมาบอกว่าวิกตอร์โยเกเรสเนี่ยไม่ได้ มีการ หวั่นไหวไม่ได้สนใจเรื่องกระแสข่าวในตลาดซื้อขายรอบนี้เลยนะเพราะเจ้าตัวมีข่าวอาร์เซนอลหนักมาก นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยังคงมุ่งมั่นกับภารกิจ ในสนามอยู่อย่างเต็มที่นะเพราะว่า เดี๋ยวทางด้าน Sporting Lisbon เนี่ยจะมีการ แข่งเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยนะครับของโปรตุเกส นะครับผมเหลืออีกหนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับก็เลยยืนยันชัดเจนว่าตอนนี้ไม่ต้องการรับฟังข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นในเวลานี้นะครับเจ้าตัวต้องการโฟกัสในเกมนัดชิงนัดนี้มากๆนะครับผมเพราะว่าถ้าได้แชมป์ก็จะเป็นดับเบิลแชมป์ในปีนี้ด้วยนะครับผมก็ เอามาอัปเดตเฉยๆนะครับผมว่ามันไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็แค่เป็นข่าวแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับของวิกตอร์โยเกเรสก็คงต้องรอจนจบนัดสุดท้ายแหละของวิกตอร์โยเกเรสกับ Sporting Lisbon แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงส่วนตัวผมคิดว่า แหมหวยน่าจะไปจบที่วิกตอร์โยเกเรสนะส่วนตัวนะอันนี้ผมคิดแบบนี้นะครับผมก็ รออัปเดตแล้วกันหลังจากนี้นะครับในรายของวิกตอร์โยเกเรสนะครับ มาดูที่ข่าวต่อไปแล้วกัน นะครับ มาดูที่ ความเคลื่อนไหวของอาร์เซน่อลก่อนแล้วกันนะครับผมก็ล่าสุด ชาวัสวันนี้ มีข่าวของชาวัสเยอะมากนะครับ ชาวัสออกมารายงานข่าวเยอะมากในเมื่อคืนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็จะมีเรื่องของ อาการบาดเจ็บนะครับผมก็ล่าสุดก็ออกมา รายงานว่าทางด้านยูเลียนทิมเบอร์นะครับผมก็ได้รับการเข้า ผ่าตัด ที่ข้อเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานก่อนที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้กำลังพักฟื้นนะครับโดยก็คิดว่าเขาจะต้องพักหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนก็ในรูปเดียวกันเลยก็คือทางด้านวิลเลียมซาลิบาก็มีอาการบาดเจ็บ นะครับแล้วก็จะไม่ได้ลงเล่นในเกมสุดท้ายกับเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาพัก 2-3 สัปดาห์ก็ร่วมๆเดือนนั่นแหละ แล้วมันเป็นอาการบาดเจ็บ hamstring อีกแล้วนะครับโอ้โห ฤดูกาลนี้เราเจ็บ hamstring กันเยอะมากนะถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมี คายฮาแวร์ตถูกไหมมีซาก้านะครับ แล้วก็ใครอีกนะ มาร์ติเนลลี่ใช่ไหม นะครับก็ เป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนั่นเอง hamstring นะครับก็ ขอให้หายไวๆแล้วกันแล้วก็ฤดูกาลหน้าก็กลับมาช่วยกัน อีกครั้งหนึ่งก็ ผมว่า ฤดูกาลหน้าถ้ามันมีการเสริมทัพดีๆเนี่ยนักเตะก็อาจจะไม่ได้เจ็บเยอะนะก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นส่วนอีก หนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับภายในอาร์เซน่อลก็คือทางด้านของโทมัสปาเต้นะครับ ก็คือของทางด้านโทมัสปาเต้ทางด้านชาวัสก็ออกมารายงานเหมือนกันนะครับก็บอกว่าตอนนี้มี รายงานข่าวนะครับผมว่า ตอนนี้มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กันแล้วระหว่างอาร์เซน่อลกับโทมัสปาเต้ แล้วก็ทุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงเข้มข้นนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องหาข้อสรุปให้ได้เร็วที่สุดซึ่ง ข่าวนี้มันก็มีหลายๆสื่อนะที่น่าเชื่อถือก็ออกมารายงานตรงกันเหมือนกันนะครับผมก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่า จะมีการต่อสัญญาแหละนะครับคงไม่ได้ย้ายออกทีมหรอกปาเต้นะผมว่านะอันนี้ส่วนตัวผมมองแบบนั้น นะครับ อ่ะมาดูที่ ข่าวต่อไปเป็นของชาววัสเลยหมดเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับผมก็ ชาววัสออกมา พูดถึง เรื่อง ของทางด้านจอช โคเอนเก้นะครับผม ชาวาสบอกว่า จอช โคเอนเก้นะครับผมรับประกันว่าสโมสรจะมีการลงทุนในการเสริมความแข็งแกร่งของทีม นะครับขณะที่มิเกล อาร์เตต้าเองก็มีการยืนยันเหมือนกันสำหรับแผนการสำหรับตลาดนักเตะครั้งต่อไปนะครับซึ่งอาร์เตต้าเองก็ เป็นคนที่ออกมาสัมภาษณ์นะในช่วงจบเกมกับทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยเหมือนตอนนั้นมันเป็นสัมภาษณ์หลังเกมนี่แหละแล้วเขาก็คุยกับเอียนไรท์เนี่ยสัมภาษณ์แบบ ผ่านจอทีวีเนาะซึ่งเอียนไรท์ก็ถามยาวอะแต่ประเด็นสำคัญคือ เอียนไรท์ได้ถามว่า ความคาดหวังในช่วงซัมเมอร์เนี้ยมันจะเป็นแบบ big summer ใช่ไหมสำหรับอาร์เซนอลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาร์เตต้าก็บอก นะครับอาร์เตต้าตอบถ้าเป็นซัมเมอร์ถ้าเป็น big summer เนี่ยหรือซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยคือหมายถึงการ เลือกนักเตะและดึงนักเตะเข้ามาใช่ไหม อาร์เตต้าก็บอกว่า มันกำลังจะเป็นแบบนั้นแหละซัมเมอร์จะเป็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนๆสำหรับอาร์เซนอลแน่นอนนะครับอาร์เตต้าก็พูดเสริมประมาณว่าแบบว่า ซัมเมอร์นี้เราจะเป็นการแบบว่า จะเสริมผู้เล่นเข้ามาเพื่อ ยกระดับทีมนะครับเพื่อทำให้ทีมเนี่ยไปสู่อีกเลเวลหนึ่งนะครับพูดประมาณอย่างนั้นนะประมาณสรุปประมาณอย่างนั้นแต่ว่าผม มันเป็นแปลมันเป็นคำพูดอ่ะมันไม่ได้เป็นบทความผมก็เลยจับใจความได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณว่าแบบเรามีการเสริมทัพที่ยิ่งที่ใหญ่แน่ใช้คำว่า Big Summer แน่นอนนะครับแล้วก็ นักเตะที่เข้ามาก็จะช่วยเหลือทีมในสิ่งที่มันแบบต้องเพิ่มเติมต้องขาดตรงไหนก็จะมีการเสริมแก้ตรงนั้นนะครับอาร์เตต้าก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองเหมือนกันซึ่ง ชาวัสก็มารายงานว่าทางด้านจอช โคเอนเก้ก็สนับสนุนแน่นอนนะครับก็รอดูซึ่งคำพูดของอาร์เตต้าทันทีที่ หลังจบฤดูกาลมันเป็นเหมือนการท้าทายนะครับ ของอาร์เซนอลเองเพราะว่าทุกอย่าง ที่ชาวัสได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าชี้ชัดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะมีช่วงซัมเมอร์ที่ วุ่นวายแน่นอนนะครับยังมีงานอีกมากที่ต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับซึ่งตอนนี้ยังขาดนักเตะในหลากหลายตำแหน่งอยู่ไม่น้อยนะครับ ความคาดหวังเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำในช่วงซัมเมอร์นี้จึงสูงมากและนั่นคือผลที่ มีการแต่งตั้งอันเดรเบต้าขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่นั่นเองนะครับผมก็นั่นแหละ สรุปไปง่ายก็คือ อาร์เตต้าเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องการเสริมทัพว่าแบบ โอเค เราจะมี big summer เราจะมีซัมเมอร์ตลาดรอบนี้ที่ยิ่งใหญ่แน่นอนแล้วก็ชาวัสก็ออกมารายงานว่าจอร์จ เครนเก้ก็รับประกันว่าสโมสรจะลงทุนเสริมความแข็งแกร่งให้อาร์เซนอล นะครับแล้วก็ชาวัสก็บอกประมาณว่าแบบซัมเมอร์ในอาร์เซนอลวุ่นวายแน่นอนนะครับแต่ว่าในเมื่อมีอันเดรเบต้าเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็น่าจะจัดการได้อย่าง รวดเร็วนะครับประมาณนั้นนะครับก็รอดูแล้วกัน งานเป็นหนักที่อันเดรเบต้าแน่นอน <laughs> นะครับซึ่ง ในวันเดียวกันนะครับผมก็มีการรายงานเกี่ยวกับทางด้าน โรดริโก้เหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้ชาวัสเอามา repost นะเอามา repost บอกว่าตอนนี้ อาร์เซนอลเนี่ย ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ เกี่ยวกับโรดริโก้นะครับผมซึ่ง ทางด้าน ชาวัสได้มีการ repost ของด้าน ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนะครับเป็นนักข่าวจาก Sky Sport นั่นเอง นะครับผมก็ออกมา ทางด้านแพทเทนเบิร์กเนี่ยออกมาพูดประมาณว่าตอนนี้ เข้าใจว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลังมีการพิจารณาอย่างจริงจัง ในการย้ายทีมของโรดริโก้ ซึ่งเขาบอกว่ามีการเจรจาเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้น ในเบื้องหลังอะมันมีการพูดคุยกันแล้วนะครับมีการเริ่มต้นพูดคุยกันแล้วซึ่งนักเตะ อย่างโรดริโก้ในวัย 24 ปีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริด นะครับ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ปัจจุบันอาร์เซนอลก็กำลัง พิจารณานะครับสำหรับการย้ายทีมของ ทางด้าน โรดริโก้แล้วก็การตกลงการพูดคุยเนี่ยมันได้เริ่มต้นแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆสื่อ ก็รายงานทำนองเดียวกันว่าตอนนี้โรดริโก้ เตรียมที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดนะครับอย่างมาก้าเองนะครับก็ออกมารายงานว่าตอนนี้เรอัลมาดริด กำลังจริงจังในการที่จะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์นะ แต่แล้วก็จะกลายเป็นว่าทางด้านโรดริโก้เนี่ย จะเป็นรายชื่อแรกที่จะย้ายออกจากสโมสร นะครับผมหากว่ามันมีการเสริมทัพนิโก้วิลเลียมส์เข้ามาจริงๆ นะครับผมซึ่งได้มีการ ปรึกษากันแล้วในภายในของเรอัลมาดริดนะครับผมเอาเป็นว่าหลายๆสื่อเนี่ย โอเคแหละบางสื่อจะบอกว่าอาร์เซนอล ติดต่อพูดคุยแล้วนู่นนี่นั่นนะครับอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอะทุกสื่อรายงานตรงกันว่าตอนนี้โรดริโก้ พร้อมที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแล้วก็ตัวเรอัลมาดริดเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวโรดริโก้เช่นเดียวกันนะครับสื่อหลายๆสื่อออกไปทำงานออกมารายงานในทำนองเดียวกันประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยทางด้านชาววัสเองก็ได้ออกมาโพสต์ในมุมมองของตัวเองเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับในดีลของโรดริโก้ นะครับเกี่ยวกับในดีลของโรดริโก้ ซึ่ง ตัวทางด้านชาววัสเองก็ออกมา โพสต์ใน X หรือ Twitter เนี่ยว่า ถ้าตอนนี้ผู้เล่นอย่างโรดริโก้เข้ามาอยู่ในตลาดแล้วนะครับมีชื่ออยู่ในตลาดที่ว่าจะต้องย้ายจากทีมเนี่ย ถ้า มีชื่อแล้วเนี่ยเมื่อคุณต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกเนี่ย คุณต้องเริ่มเจรจาได้แล้วนะ นะครับคือเขาบอกประมาณว่าอาร์เซน่อลต้องเริ่มเจรจาได้แล้วอาร์เซน่อลเนี่ยไม่ได้ทำแบบนี้กับคาวาสเคเลียนะเพราะว่า ในช่วงมกราคมคาวาสเคเลียก็อยู่ตกสถานการณ์นี้เหมือนกันแต่อาร์เซน่อลไม่ได้มีการพูดคุยซึ่งทำให้ทางด้านชาววัสเนี่ยงงมากๆว่าทำไมไม่มีการพูดคุยนะครับผมซึ่งในรายของดีลของโรดริโก้เนี่ยอาร์เซน่อลต้องทำ นะครับ อาร์เซน่อลต้องทำเพราะอาร์เซน่อลต้องทำกับโรดริโก้ต้องมีการพูดคุยนะมันจะได้ไม่ได้ไม่รู้อะนะครับทางด้านชาววัสบอกมันจะได้มันจะสำเร็จหรือเปล่ามันไม่รู้ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ถูกต้องคืออาร์เซน่อลต้องเข้าไปพูดคุยกับ ในดีลของโรดริโก้นะอย่าปล่อยผ่านประมาณนี้ในสิ่งที่ ชาววัสจะพูดถึงนั่นเองนะครับผมก็ รอดูแล้วกันนะครับเพราะสื่อจริงๆตอนนี้ เรื่องของการที่อาร์เซน่อลติดต่อไปเรอัลมาดริดที่จะคว้าตัวโรดริโก้เนี่ยมันก็ ยังเขาเรียกว่าอะไรนะมันยังคลุมเครือมันเดี๋ยวสื่อนี้ บอกว่าอาร์เซน่อลติดต่อหรือบางสื่อก็มันยังไม่มีการติดต่อเนี่ยมันยังคลุมเครือแต่การย้ายทีมของโรดริโก้ จะออกจากเรอัลมาดริดเนี่ยมีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้จะไปจบที่ไหนนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน นะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้าง happy นะถ้าได้โรดริโก้เนี่ยนะครับค่อนข้าง happy ถ้าได้โรดริโก้ นะครับถ้าเพื่อนๆเขาเห็นไงกับดีลนี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าชอบโรดริโก้ไหมอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าโรดริโก้เข้ามายกระดับได้แน่นอนคิดดูถ้าตัวรุกได้โรดริโก้มานะครับแล้วก็ได้โยเคเรสมาเนี่ยโอ้โห ก็สะเดาเหมือนกันแล้ว ปีกซ้ายโรดริโก้หน้าเป้าโยเคเรสปีกขวาเป็นซาก้าเนี่ย สะเดาเหมือนกัน แต่ก็แอบเสียวเพราะว่า โรดริโก้ก็ตัวเล็กอ่ะผมก็แอบกังวลแต่ผมก็คิดว่าเขาน่าจะทำได้นะ <laughs> ลองคอมเมนต์มาหรือว่าใครดูเรอัลมาดริดบ่อยๆหรือเป็นแฟนเรอัลมาดริดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์หน่อยว่าโรดริโก้จะถ้าย้ายมาอยู่พรีเมียร์ลีกจริงๆเนี่ยจะรอดไหมก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ตามเรอัลมาดริดเท่าไหร่นะ ก็ต้องยอมรับนิดนึง <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ในรายของโรดริโก้นะ โอเค ประมาณนี้ข่าวน่าสนใจในวันนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่า มันก็เป็น อย่างชาววัสเนี่ยก็ถามว่าเป็นเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะส่วนตัวผมมองว่าผมก็มองว่าเป็น tier หนึ่งเพราะผมใน X เนี่ยผมก็จะตามหลักๆเลยนะจะมีทางด้านชาววัสนี่เป็นแฟนอาร์เซนอลอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบนักข่าวสายอาร์เซนอลวงในเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีเดวิดออนสไตน์ที่ผมตามหลักๆแล้วก็จะมีคริสเวสลีย์นะครับคริสเวสลีย์ก็เป็นสายอาร์เซนอลเหมือนกันแล้วก็รวมถึง โรมาโน่นะครับที่เราต้องตามอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้เรื่องชาววัดก็ถือว่าเป็นคนที่ต้องฟังไว้เหมือนกันนะก็รอลุ้นแล้วกัน นะครับ แต่ ในไลน์ของโรดริโก้เนี่ย ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทั้งเดวิดออนสไตน์แล้วก็โรมาโน่เองหรือแม้แต่คริสเวสลีย์ก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวนะมีชาววัสเนี่ยที่เคลื่อนไหวในเมื่อวานในดีลของโรดริโก้ นะครับแต่ผมว่าเย็นวันนี้อาจจะมีเคลื่อนไหวก็ได้เดี๋ยวรอติดตามอีกทีแล้วกันนะครับแต่ตอนเช้าวันนี้ถ้าล่าสุดตอนนี้ที่ผมดูเนี่ย ก็ยังไม่มีเคลื่อนไหวไปมากกว่านี้ละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ส่วน เกมสุดท้ายของอาร์เซนอลนะครับพูดคุยสักหน่อยละกันเกมสุดท้ายของอาร์เซนอลเดี๋ยวจะไป เจอกับทางด้าน เซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ เซนต์แมรี่นั่นเองนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรง นะครับ ก็ เอาจริงผมอาร์เซนอลเองไม่ได้มีผลแล้วล่ะไม่ได้มีผลแล้วว่าแพ้เนี่ยก็แทบจะ ถ้าแพ้แล้วต่อให้แมนซิตี้ชนะนะสมมติอาร์เซนอลแพ้แมนซิตี้ชนะผมว่ามันก็ แต้มเท่ากันนะแต่ว่าลูกได้เสียมันค่อนข้างห่างกันพอสมควรอ่ะผมคิดว่าคงไม่หลุดที่2แล้วล่ะสำหรับอาร์เซนอล นะครับ จะมีแมนซิตี้ทีมเดียวที่จะไล่เราขึ้นมาได้แต่มันก็คงยากนะครับนอกจากแมนซิตี้แม่งยิงแบบ ถล่มทลายอ่ะเพราะตอนนี้ลูกได้เสียมันห่างกันอยู่ 27 28 29 30 31 32 33 4 8 ลูกอ่ะมันห่างกันถึง8ลูกซึ่งผมคิดว่า คงไม่พลาดสำหรับอาร์เซนอลนะ นะครับ เพราะว่าอย่างนิวคาสเซิลเองมี66คะแนนนะครับเชลซี66คะแนนวิลล่า66คะแนนนอตติงแฮมฟอเรสต์65คะแนนซึ่งมันตามไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ก็เกมนี้ผมว่า มันอาจจะได้เห็นดาวรุ่งหรือว่า อาจจะได้เห็น อะไรใหม่ๆหรือเปล่านะครับต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นเกมในบ้านแล้วอะนึกออกไหมถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยมันอาจจะต้องส่งนักเตะอย่างเทียนี่เจ้าจินโยมาเพื่อล่ำลาแฟนๆแต่นี่มันเกมเล่นเกมนอกบ้านแล้วมันก็จะแบบได้เห็นการ rotation อีกแบบนึงก็ได้อาจจะได้เห็นดาวรุ่งอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน นะครับ แต่ผมว่าใดๆก็ตามอ่ะ <laughs> มึงก็อย่าแพ้แล้วกัน <laughs> อย่าแพ้แล้วกันอย่าแพ้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ในเกมที่เจอกับเซานะซึ่งอาร์เซน่อลมันอาจจะไม่ได้สำคัญละมันจะไปสำคัญพวก แมนซิตี้นิวคาสเซิลเชลซีวิลล่าฟอเรสนั่นแหละจะไปมันตรงนี้แหละนะครับในการลุ้นอันดับที่จะใครจะจบ top 4 top 5 ใครจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอย่างแมนซิตี้เองก็จะไปเจอกับทางด้านฟูแล่มเอาจริงก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะฟูแล่มก็ทำดีมาตลอดทั้งซีซั่นเหมือนกันในฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร นะครับแล้วก็เล่นในบ้านฟูแล่มด้วยก็ไม่แน่นะ ขณะที่นิวคาสเซิลเองไปเจอเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันนี่ก็ไม่หมูนะครับเอเวอร์ตันนี่ก็ไม่หมูนะครับ ถ้าพิกฟอร์ดผีเข้าเนี่ยก็ มีสะดุดได้เหมือนกัน นะครับส่วนวิลล่าเองก็จะไปเจอกับแมนยูนะครับอันนี้เขาเล่นในบ้านใช่ไหม ก็อาจโอกาสก็มีสูงแต่ว่าเอเวอร์ตันก็ไม่ง่ายขณะที่แอสตันวิลล่าจะไปเจอกับแมนยูซึ่งแมนยูเล่นในบ้าน ก็พูดยากไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแมนยูเองผมว่าถ้าได้แชมป์ยูโรป้ามาคืนนี้ ผมไม่รู้หรอกพรุ่งนี้เช้านะผมตอนผมลงคลิปตอนเช้าผมไม่รู้ผลเป็นยังไงแต่ว่าโอเคถ้าแมนยูได้แชมป์ยูโรป้าก็อาจจะ ฟอร์มดีต่อเนื่องก็ได้หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าการที่วิลล่าเจอแมนยูก็ไม่ง่ายอยู่ดีนะครับในอันดับในตรงนี้นะที่ต้องไปลุ้น ส่วน เชลซีนะครับจะต้องไปตัดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกโอ้โหมันน่ะ ผมบอกเลย3 4 5 6 7เนี่ย ลุ้นกันมันแน่นอนผมบอกเลย นะครับ โอกาสพลิกได้หมดเลย อยู่ที่ตัวของตัวเองแล้วเอาเป็นว่า ใครอยากจะติด top 4นะครับก็ต้องติด top 5 ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ต้องชนะเท่านั้นแหละนะครับถึงจะไปได้แต่ว่ามารอดูผมว่ามันน่าจะมีพลิกมีอะไรบ้างนะ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีพลิกมีอะไรเดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกัน ผมว่าสนุกแน่นอนเกมสุดท้าย นะครับแล้วก็เดี๋ยว มาไลฟ์หลังเกมกันด้วยนะครับที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเนาะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับ คืนนี้แมนยูไม่ใช่คืนนี้สิ มัน ผลมันออกแล้วแหละนะครับแต่ผมอัดคลิปในค่ำคืนนี้ นะครับซึ่งเดี๋ยวแมนยูจะเจอกับสเปอร์ด้วยนะครับผมก็ออกตัวก่อนแล้วกัน ผมก็คงให้แมนยูชนะแล้วกันนะ <laughs> แฟนสเปอร์อย่าโกรธผมนะแต่ว่าด้วยแบบเนื้อบ้านเราอลิร่วมลอนดอนนะ <laughs> ก็ถือขำๆไปจริงๆผมว่าใครก็ได้แหละนะครับรอลุ้นแล้วกันก็เป็นกำลังใจทั้งสองแฟนๆทั้งสองทีมแล้วกันผลออกมาเป็นยังไงก็ สนุกสนุกกันไปแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับข่าวอัปเดตอาร์เซน่อลนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่อยๆนะเพราะว่าผมว่าข่าวซื้อขายอาร์เซน่อลในฤดูกาลนี้น่าในซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนปืนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยช่อง YouTube เราก็ไป10,000 sub แล้วทะลุ10,000แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ผมจะเริ่มทำในซัมเมอร์นี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ซัมเมอร์นี้ในฤดูกาลหน้านะครับก็จะเป็นทาง TikTok ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับปืนใหญ่ Talk นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งช่องที่ผมอยากจะฝากสักนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักการมาเจอครั้งแรกยังไงก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางของผมนะเป็นช่องเพลงของผมนั่นเองนะครับช่องวงดนตรีของผมนะครับผมชื่อวง Money War Band นะครับ Money War แหละนะครับแต่ชื่อช่องใช้ Money War Band ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปล่อยมา2เพลงแล้วนะปล่อยมา2เพลงแล้วยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมเพลงแรกเจ้าหญิงในใจและเพลงที่2ปล่อยเธอไปนะครับยังไงฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวเพลงใหม่จะปล่อยในเดือนกรกฎาคมนะครับผมช่องอื่นเขาอาจจะโปรโมทสินค้านะแต่ช่องเราโปรโมทเพลงนะครับ <laughs> โอเคเจอกันหน้ามีความสุขมากผมสวัสดีครับ